สวัสดีครับ Apple ปล่อย iPadOS สิบหกจุดหก ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPad ทั่วโลกได้อัปเดตกันไปเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ iPadOS สิบหกจุดหก รองรับ iPad ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iPadOS สิบหกจุดห้า ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตหรือไม่ เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iPadOS สิบหกจุดหก ตัวเต็มบน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันสิบแปด ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ลดลงเล็กน้อย ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็วโดยรวมทำได้ดี ความเร็วเป็นแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iPadOS สิบหกจุดหก บน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันสิบแปด ยังคงประหยัดแบตเตอรี่เท่าเดิม โดยใช้ไป หกเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังทำได้น่าพอใจครับ การอัปเดตเป็น iPadOS สิบหกจุดหก ตัวเต็มบน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันสิบแปด นี้ ความเร็วโดยรวมดีขึ้น แบตเตอรี่ก็ประหยัดดี เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ กดอัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ จากนี้ไปก็มารอดูกันว่า Apple จะปล่อย iPadOS สิบหกจุดเจ็ด มาให้อัปเดตกันหรือไม่ มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ